สวัสดีครับผม Family Farm Channel นะครับ วันนี้ปามาพอ แม่วัวท้อง เจ็ดเดือนนะครับผมท้องแรกนะครับใน ดูนะครับ ดูท้องของนาง วัวท้องเจ็ดเดือนนะครับตอนนี้ ดูหลังดูท้องครับนี่ครับ แม่วัวนะครับนี่ ท้องเจ็ดเดือนนะพอต้อง ดูนมครับนมลงครับ นมใหญ่นะครับผม ดูหนังท้องดูผิวหนังครับ กินได้นะครับกินจุนะครับกินหญ้าจุ หัวโหนกก้น หัวขาครับขาใหญ่นะครับเท้าใหญ่ ครับ กินหญ้านะครับนี่ สุดยอดนะครับตั้งแต่เลี้ยงวัวมากำลัง เนี่ยเลี้ยงตั้งแต่วัวสาวนะครับ ไอ้นั่นไอ้แจ็คพอตนะ ตะปูนะครับในคอก ประสบการณ์นะครับ ก่อยๆสอนก่อยฝึกฝนนะครับผม นี่ครับ แม่สาวท้องเจ็ดเดือนนะครับเป็นการเลี้ยงวัวตี เลี้ยงปล่อยนะครับปล่อยพ่อง มัดลักพ่องนะครับแล้วก็ขังคอกพ่องครับผสมประสานกันไปนะครับ จนมาต้องได้เจ็ดเดือนครับ ท้องกับเจ้ากาเลตนะครับผม เค เอฟ หกแปด ใน ตัวนี้สูงนะครับสูงเจ็ดร้อยห้าสิบนะ ตัวใหญ่มากแต่ไม่โบ๊ทเนาะ แต่ขาใหญ่นะครับ แข้งขาใหญ่ ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ ใส่กินยานะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับผม ลูกบ้านๆนะครับ แล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นยังไม่แน่ใจว่าจะต้องก่อนนะครับเพราะตัวนี้นี่ได้ปีปลายอยู่ยังมาครบสองปีแต่ แต่มันก็ขึ้นนะครับขึ้นปาดอยู่ ครับเป็นได้นะครับ ผลงานนะครับผลงานแม่ท้องเจ็ดเดือน อดเอานะครับอีกสองเดือนนะครับผมอีกสองเดือนครับ สองเดือนกว่านะเนาะ ก่อนบรรทัย สุดยอดนะครับผมเดี๋ยวก็จะเป็น นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับผม กับรถขน รถขนอาหารเดี๋ยวก็จะหื้ออาหารนะครับผม จะหื้ออาหารตอนนี้ก็เอาเข้าคอกก่อนมา ทำการหื้ออาหาร นี่ครับการเลี้ยงวัวนะครับผม <laughs> มัดเรียบร้อย ได้เวลาให้อาหารแล้วครับตอนนี้ นี่แหละครับ การเลี้ยงวัวนะครับผมนี่ วัวต้องนะครับ กินอาหารเสร็จครับเดี๋ยวจะ เอาเฟืองมาใส่ให้เต็มถังเหมือนเดิมนะ เต็มถังเหมือนเดิม ตัวนี้ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะต้องก่อนนะครับ พ่อนมลง นะครับ ขากล้องหลุดแล้ว นี่ครับก็ ก็นมลงนะครับนี่ อืม อืม เริ่มนี้ เริ่มสร้างไอ้นี่ครับ กินอาหารครับ ความสุขนะครับความสุขนะครับของคนเล่นงัวเลี้ยงงัวเนาะ มันจะมีความสุขแต่เนาะ เลี้ยงวัวนะครับนี่ สม่ำเสมอนะครับ เตรียมน้ำ โอเคนะครับผม ขอปิดคลิปก่อนนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม สไตล์สไตล์ตอนเย็นนะครับ เลี้ยงวัวไปด้วยทำธุรกิจไปด้วย